สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามเพจ YouTube บ้านตองสองของเรานะครับผมวันนี้นะครับผมคำถามยอดฮิตนะครับผมใน YouTube ก็คือคำถามนี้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 โอ้โหเป็นคำถามเดียวกันนะครับผมคือคำถามว่า ป๊าป๊าน้องข้าวกล้องทำงานอะไรนะครับผม วันนี้นะครับผมก้องจะพาพี่ๆไปดูว่า1วันนะครับผมก้องทำอะไรบ้างอาชีพอะไรนอกจากการขายของในเพจน้องข้าวกล้องแล้วนะครับผมจริงๆเราไม่ใช่คนว่างขนาดนั้นนะพี่ๆจริงๆงานเราเยอะมากแต่ละวันน่ะแต่เราแบ่งเวลานะครับผมในการแบบทักทายแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดช่วงเย็นไลฟ์สดช่วงเช้าหรือว่าเป็นการพูดคุยนะครับผมช่วงก่อนนอนกับพี่ๆนะครับผมนอกจากนั้นแล้วก็จะมีงานอีกหลายหลายอย่างนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะพาพี่ๆไปติดตามว่าก้องทำงานอะไรนะครับผมแล้วตามไปดูกันได้เลยไป นี่ take เมื่อกี้เนี่ยที่อัดไปอะครับประมาณ take ที่3 take ที่4หรือ take ที่5นี่แหละเพราะว่าก้องติดคำพูดคำว่านะครับผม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 งงมากติดอะไรขนาดนั้น
นะครับผม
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 นะครับผมนะครับผม
นะครับผมนะครับผม
โอเคนะครับผมแม่อีกแล้วอีกแล้ว โอเคนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะพาพี่ๆไปดูอะไรกันบ้างระหว่างการทำงาน1วันของก้องนะครับ ไม่ผมไปดูกันเลย สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมก็มาแล้วนี่นะครับผมทีมงานคุณภาพของเรานะครับแต่พี่ๆก็รอติดตามนะครับผมว่าอาชีพที่แท้จริงของก้องคืออาชีพอะไรนะครับผมยังไงพี่ๆรอติดตามนะครับผมนี่วันนี้พาลูกชายมาด้วยชื่อน้องกับป่านะครับนี่ลูกชายคนนี้จะอยู่ที่ออฟฟิศนะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อน้องกับป้าจมูกโด่งมากนะครับผมนี่เป็นไงตาอันบ้องแบ๊วของเรานะครับแต่น้องไม่ได้อยู่กับข้าวกล้องนะครับผมน้องเลี้ยงอยู่ที่ออฟฟิศนะครับนี่เป็นคนดูแลนะครับผมชื่อพี่บูมนะครับผมเลขาแล้วก็แอดมินเป็นทุกอย่างนะครับผมนี่นะครับผมอุ้ยเห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างหลังยังไงรอติดตามนะครับผมว่าวันนี้อาชีพที่แท้จริงของเราคืออะไรไปเลย
เย้ พี่แม่สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับผมนี่นัดเที่ยงนะครับนี่
เสร็จตั้งนานแล้วค่ะ
บ่ายสอง และนี่ก็คืออาชีพของเรานะครับผมนี่ก็คือเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าและนี่คือนางแบบของเรานะครับชื่อว่าพี่พระแพงโอ้ย นี่พี่พระแพงนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาพบกับน้องพิมพ์ด้วยนี่นะครับผมนี่นะครับ ก็คืออาชีพหลักๆของเราก็คือ ถ่ายแบบวันนี้มาถ่ายแบบกันนะครับ นี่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 นะครับ อาชีพของป๊าป๊าพ่อข้าวกล้องนะครับ ก็เป็น ขายเสื้อผ้านั่นเองนะครับ ผมเป็นทั้งสไตลิสต์นะครับผมแล้วก็เป็นทั้งนักออกแบบ แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านรองเท้าหรือว่าร้านเสื้อผ้านะครับ ผมนี่นะครับ